พร้อมแล้วใช่ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความว่องไวและก็ความละเอียด ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เริ่มได้
เสร็จแล้วครับ
หมดเวลาค่ะ โอม double check อีกรอบ
ครับ คันนี้โอเคหมดทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นก้านปัดน้ำฝนไม่ทำงาน
มันก็แค่ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบแก้ให้เลยนะครับ
แค่ที่ปัดน้ำฝนงั้นเหรอคะคุณภพ คุณรู้หรือเปล่าคะว่ามันสำคัญมากแค่ไหนอ่ะ มันทำให้ลูกค้าเกิดความเสี่ยง แล้วก็อันตรายถึงชีวิตได้ คราวหน้าคราวหลังเนี่ย รอบคอบด้วยนะคะ เป็นไงบ้าง
คันนี้เช็คแล้วโอเคเรียบร้อยหมดเลยครับ
คนที่จะได้เป็นพนักงานของออโต้แบค คุณพัดค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ผู้จัดการครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะครับ งานนี้มันสำคัญกับผมมากๆ
คุณภพคะ ฉันให้โอกาสคุณภพได้นะคะ แต่ว่าความเสี่ยงแล้วก็ความปลอดภัยของลูกค้าเนี่ย ให้โอกาสไม่ได้จริงๆค่ะ ไว้คราวหน้า ถ้าทางเราต้องการพนักงานใหม่เพิ่มเนี่ย คุณภพค่อยมาทดสอบกับเราอีกนะคะ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันค่ะ
เฮ้ย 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 โถ่เว้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมวิ่งหนีมาแบบนี้อะ
ก็พวกทวงหนี้นอกระบบอะดิพี่ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ช่วยผม
นี่ อย่าบอกนะว่ามึงไปกู้เงินมันมา ทำไมวะ มึงติดการพนันเหรอ หรือว่ามึงเอาเงินไปเลี้ยงหญิง
ไม่ใช่พี่ คือผมต้องหาเงินไปดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง แถมยังต้องหาเงินค่าเทอมน้องสาวผมอีกอะ บางวันผมแทบจะไม่มีกินเลยนะพี่ ผมเลยต้องไปกู้เงินนอกระบบเนี่ยครับ
แล้ว วันนี้มึงแดกอะไรยังอะ
อย่างไรครับพี่
อะ เอาข้าวกูไปแดกก่อน เอาไปให้แม่กับน้องมึงด้วย
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว ขนาดวันนี้มึงยังไม่มีแดกเลย แล้วพรุ่งนี้มึงจะแดกอะไรวะ เอาเงินกูไปใช้ก่อนแล้วกัน
พี่ให้ผมจริงๆเหรอครับ
เออ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ถ้าผมมี ผมจะตอบแทนพี่เป็นสิบเท่าพันเท่าเลยครับ ขอบคุณมากครับ
พัด เป็นไงบ้าง ซ่อมรถลูกค้าเสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้วครับผู้จัดการ เดี๋ยว double check อีกรอบเนี่ย เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ
ดีมาก เราต้องทำตามกฎแล้วก็มาตรฐานของเรา ไม่ว่าจะเคสเล็กหรือว่าเคสใหญ่เนี่ย เราต้อง double check ทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
ครับ เอ่อผู้จัดการครับ บริษัทของเรามีแผนจะรับพนักงานเพิ่มไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ แต่ถ้ามีเนี่ยจะรีบบอกเลยนะ ใจจริงฉันก็อยากได้พนักงานเก่งๆแบบพัดอีกสักคนอ่ะ
ครับ
กลับมาแล้ว
พี่ภพ ไปนานจังอะหิวมากแล้วเนี่ย มีอะไรให้กินบ้าง
นะดูเอง
โห มีพะโล้ที่พีชชอบด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปใส่ถ้วยให้นะ พี่ภพเอาข้าวเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะก็ได้ พี่ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
กาแฟพันธ์ไทยสวัสดีค่ะ
เอาพันไทยคอฟฟี่แก้วหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
ขอลูกค้าเป็นกาแฟพันธุ์ไทยเย็นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก หกสิบเหลือ สามสิบ บาทนะคะ เดือนนี้เหลือสิบอีก ห้า แก้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
พี่ครับ มีงานให้ผมทำไหมครับพี่ จะล้างจานหรือว่าทำความสะอาดผมทำได้หมดเลยนะครับพี่
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับพนักงานใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวรอประกาศทางร้านอีกทีนะคะ
ขอบคุณครับ
มานั่งทำอะไรคนเดียววะไอ้น้อง โอ๊ย มึงจะหนีไปไหน เงินกูอะ เมื่อไหร่มึงจะคืนวะ ฮะ
เดี๋ยวผมหามาคืนครับพี่ ผมตกงานนะครับ ขอเวลาสักหน่อยนะครับพี่
ได้ดิ
ทำไมไม่คุยกันดีๆอะทำไมต้องใช้กำลังด้วย
คุณคนสวยเป็นใครเหรอครับ แล้วมาเสือกอะไรด้วย อ๋อ นี่อย่าบอกนะ ว่าเป็นแฟนในหมอนี่อะ
ไม่ใช่ แต่ถ้านายทำอะไรเขาอีกแล้วก็ ฉันแจ้งตำรวจจริงๆแน่
แจ้งตำรวจกัน
ผมไม่เกี่ยวพี่อย่าทำเขา
โว้ย ไอ้หนุน มึงกล้าทำแบบนี้กับผู้หญิงได้ไงวะ
กูก็นึกว่าใคร ไอ้พัด
กูขอแล้ววะ อย่าทำอะไรคนพวกนี้เลย
แล้วทำไม กูต้องเชื่อคนอย่างมึงด้วยวะ ไอเด็กกำพร้า
พี่พัด
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะทางนี้ค่ะคุณตำรวจ พัด
พี่พัด เป็นไรไหมพี่ ทำใจดีไว้พี่พัด อ๋อ
โอ๊ย ผู้จัดการ
ดีนะไม่โดนจุดสำคัญอะ คราวหน้าคราวหลังเนี่ยอย่าไปใช้กำลังกับคนพวกนั้นเลยไม่คุ้มหรอก
ครับ
ขอบคุณพี่พัด กับผู้จัดการมากเลยนะครับที่ช่วยผมอะ เรายังต้องมาโดนลูกหลงไปด้วยเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอก ผู้จัดการครับ ผมว่าผมคงต้องรักษาตัวอีกสักพักอะ ระหว่างที่ผมรักษาตัว ให้พบมันไปทำงานแทนผมได้ไหมครับ ผมว่า ลองให้โอกาสพบมันดูอีกสักครั้งเลยนะครับ ผมเชื่อ ว่ายังไงมันก็ต้องทำได้แน่นอน
อืม ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย พบมาทำงานแทนพัดได้เลยนะ
ขอบคุณครับผู้จัดการ ขอบคุณนะพี่พัด
เออ มึงจำคำกูไว้นะเว้ย การทำงานที่รวดเร็วเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ก็ไม่ได้สำคัญที่สุดหรอก สิ่งที่สำคัญเนี่ย มึงต้องทำยังไงก็ได้ ให้รถลูกค้าออกมาให้สมบูรณ์แบบ แล้วก็ปลอดภัยให้มากที่สุด
ดีมาก แบบนี้สิ ถึงจะเป็นช่างของออโต้แบกได้อะเดี๋ยวไงฉันให้ลูกค้ามารับรถเลยนะ
ได้เลยครับผู้จัดการ อืม ได้ต่อพี่
นี่มึงฟังกูพูดตั้งนานเนี่ย ไม่คิดจะแบ่งกูกินหน่อยเหรอวะ
พี่อยากกินแต่แรกทำไมไม่บอก อ่ะ
ไม่ต้องป้อนนะแขนกูไม่ได้เจ็บ คิดอะไรกูปะเนี่ยมึงอะจำได้ปะเนี่ย
จำได้พี่ จดไว้หมดแล้วเนี่ย
ผู้จัดการครับ
อ้าวพัด หายเดียวเหรอ มาทำงานไวมากเลยนะ
หายดีครับ แข็งแรง พร้อมเริ่มงานเหมือนเดิมครับ
แน่ใจนะเนี่ย
พี่พัด หายดีแล้วเหรอครับพี่
เออ หายดีแล้วอะผู้จัดการครับ พบทำงานเป็นไงบ้าง
พบเหรอ เก่งมากเลยนะ แล้วก็ทำงานละเอียดด้วย เอาเป็นว่าร้านนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีพัดก็ได้ ล้อเล่น ทำหน้าเศร้าไม่ได้
งั้นก็แปลว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้ทำงานที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ขอบคุณผู้จัดการ แล้วก็ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาทำงานที่นี่ และได้เรียนรู้ระบบการทำงานที่เป็นมืออาชีพแบบนี้
เดี๋ยวยังไงพบไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะ แล้วก็ กลับบ้านได้เลย
ครับ งั้นผมไปก่อนนะครับผู้จัดการ
โชคดีไว้น้อง มีอะไรให้พี่ช่วยเนี่ย บอกได้นะ
ขอบคุณครับพี่พัฒน์ ผมไปนะครับ
พรุ่งนี้แปดโมงห้ามสายนะพบ
หมายความว่าไงครับผู้จัดการ
ก็หมายความว่าฉันรับพบเข้ามาเป็นพนักงานของออโต้แบกไง
พูดจริงเหรอครับ เฮ้ย yes
เฮ้ย จะทำอะไรทะลึ่ง
ขอบคุณนะครับพี่พัฒน์
เออ ดีใจด้วยนะเว้ย